ไหว้พระ9วัดในอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปที่ไหนกันดีดูคลิปนี้จบแล้วไปพร้อมกันเลยครับ 1. วัดทองสักการะหลวงพ่อดำและชมโบสถ์โบราณริมแม่น้ำลพบุรีมีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรโปรดให้สร้างไว้เป็นอนุสรณ์และเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชรวมถึงรัชกาลที่ 5 ก็เคยเสด็จมาบูรณะวัดนี้เช่นกันครับ 2. วัดจอมเกตวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำลพบุรีเคยชื่อว่าวัดจอมปลวกก่อนเจ้าจอมในสมัยอยุธยาจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดจอมเกตกราบหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อจอมเกตมงคลอุดมลาภและไหว้ยักษ์นั่งวัดจอมเกตท้าวเวสสุวรรณที่เลืองชื่อสายมูห้ามพลาดต้องไปกราบแม่พิกุลให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ 3. วัดศพสวรรค์วัดโบราณสร้างราวปีพ.ศ. 2300 ริมแม่น้ำลพบุรีมีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากตำนานเจ้าหญิงแห่งกรุงศรีอยุธยาเรือพระที่นั่งล่มไม่มีใครกล้าช่วยเพราะเกรงกฎมนเทียนบานทำให้ท่านสิ้นพระชนม์พระศพลอยมาติดที่ปากน้ำจึงสร้างวัดขึ้นและตั้งชื่อว่าวัดศพสวรรค์ 4. วัดนาคขอพรพระพุทธภาวนาชัยมงคลวัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดจีนมานะสร้างโดยพ่อค้าชาวจีนสมัยพระนารายณ์มหาราชต่อมาเป็นวัดร้างและได้รับการบูรณะใหม่โดยเจ้าพระยาชัยยศขนานนามที่แห่งนี้ว่าหนองวงพาดมาจากเสียงพิณพาทย์ลึกลับที่ได้ยินเป็นครั้งคราวจนปีพ.ศ. 2312 หลวงพ่อตีบูรณะอุโบสถใหม่พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นวัดนาคดังเช่นทุกวันนี้ครับ 5. วัดพระงามชมมณฑปเก่าแก่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทศิลปะผสมผสานไทยจีนตะวันตกสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบหัวอินโขงและรอยพระพุทธบาทจำลองที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากรอบมณฑปมีหลวงพ่อยักษ์รูปปั้นยักษ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือบูชากันไม่ขาดสายครับ 6. วัดบ้านแจ้งวัดเก่าแก่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปหินทรายสมัยอยุธยาเป็นศูนย์รวมศรัทธาและโด่งดังมากในสมัยหลวงปู่หน่ายอินทสีโลเกจิดังผู้เปี่ยมเมตตาเครื่องรางของท่านให้ผลด้านโชคและความเจริญชื่อเสียงเลื่องลือทั่วประเทศไทยครับ 7. วัดบางเดื่อในอดีตเคยเป็นที่ตั้งทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินก่อนกอบกู้เอกราชวัดบางเดื่อสร้างปลายสมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดดอกมะเดื่อตรงกับพระนามเจ้าฟ้าอุทุมพรซุ้มใบเสมาเก่าแก่แบบมอญยังคงอยู่เป็นหลักฐานว่าน่าจะเคยเป็นวัดหลวงในอดีตครับ 8. วัดเกาะเลิ่งกราบหลวงพ่อโตหรือหลวงปู่ขาวพระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างสมัยกรุงธนบุรีชื่อทางการคือพระพุทธไตรรัตนปฏิมากรหน้าตักกว้าง 5 วาสูง 6 วาปูนปั้นสีขาวสง่างามชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสายครับ 9. วัดม่วงอำเภอบางปะหันชมจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารเขียนด้วยสีฝุ่นเรียบเนียนมีภาพไตรภูมิพุทธประวัติและทศชาติชาดกละเอียดสวยงดงามจิตรกรรมที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 มีภาพปริศนาธรรมและคำพังเพยสอดแทรกเพิ่มความหมายอย่างลึกซึ้งครับใครเคยมาเที่ยววัดไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกกันนะครับขอบคุณมากๆครับ